คณะเรา ทหารมา ยามจะเข็นจะฆ่าต้องกล้าผจญต้องฮึกต้องหานต้องชานต้องชนสิวะให้ยนยับ ให้หนีทับแน่เฮ้ย ต้องถอด เราต้องดื่มต้องดวดต้องอวดต้องโก้ต้องฟาดเต็มที่มีดีต้องโชว์สิวะฝากถือไว้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaYTimETank ถ้าคนเป็นคนรักรถถังเราคือเพื่อนกัน ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Tank Company คุณอยู่กับซู 100P นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรถทอง tier 6ผมเปิดได้มาจากกิจกรรมกล่องสุ่ม login 7 วันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากิจกรรมกล่องสุ่ม login 7 วันคืออะไร เข้าไปที่กิจกรรมก่อนครับ มันเป็นกิจกรรมที่ว่าเราเล่นเกมแรกของวันนะครับ มันจะได้ของขวัญเนี่ยอันนี้ครับที่ว่าเล่นเกมแรกของวันวันที่ 7นะครับ มันจะมีโอกาสเปิดได้รถ ซึ่งผมเปิดได้ซู 100P มาครับ ซึ่งเป็น TD สัญชาติโซเวียตครับ มันมีโอกาสเพิ่มเติมขึ้นมาอีก 15% นะครับ เท่ากับตอนนี้มีโอกาสเปิดได้รถ 20% นะครับ เพราะฉะนั้นใครเล่นเกมแรกของวันครบ 7 วันก็ลองมาสุ่มโชคดูครับ อาจจะได้ก็ได้ครับ เพราะตอนนี้มัน boost ให้อีก 15% ซึ่งผมได้คันนี้มาโดยไม่เสียตังค์สักบาทครับ อย่างที่บอกในคลิปก่อนครับ เกมนี้ไม่จำเป็นต้องเติมครับ บางทีเปิดไปเปิดมากล่องกิจกรรมครับ พยายามเล่นกิจกรรมไว้อะเดี๋ยวมันก็ได้ครับ มาดูความสามารถของเจ้าซู 100P กันบ้างครับ ซู 100P มาพร้อมกับกระสุน AP ทำ damage 300 เจาะเกราะ 228 และกระสุน APCR ทำ damage 270 เจาะเกราะ 280 และกระสุน HE ทำ damage 350 เจาะเกราะ 50 ระยะเวลา reload มันจะอยู่ที่ 6.8 แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ 6.8 วิหรอกครับ มันคือ 7.5 แต่เพราะว่าอันเนี้ยผมใส่พวกลดโหลด แล้วก็ใส่เพิ่มความสามารถของพลขับมันเลยลดเหลือแค่ 6.83 ครับ ซึ่งระยะเวลา reload มันจะอยู่ที่ 7.5 นะครับ อันนี้ต้องบอกให้เข้าใจก่อน เดี๋ยวบางคนเข้าใจผิดว่ามันโหลดแค่ 6.83 วิ มุมกดจะอยู่ที่ -5 มุมเงยจะอยู่ที่ 30 ครับ มุมกดกับมุมเงยไม่ค่อยดีครับ มุมกดถือว่าไม่ค่อย work เลยครับ แค่ -5 เอง กดไม่ค่อยลงครับคันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ส่วนเกราะรอบคันจะอยู่ที่ 20 15 แล้วก็ 8 ครับ ซึ่งเกราะบางมากครับ แต่ก็ยังว่าครับมันเป็นสไตล์ TD สายวิ่งยิงได้ครับ มาพร้อมกับ HP 1,100 และโอกาสติดไฟ 15% ครับ กำลังเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 417 ครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 20.21 เดินหน้าสูงสุดจะอยู่ที่ 67.7 ถอยหลังจะอยู่ที่ 22.9 ค่าสถานะแบบออฟโรดจะอยู่ที่ 90.4 ครับ ซึ่งคันนี้ค่อนข้างพิ้วเลยครับ แถมหมุนป้อมได้ 180 องศาด้วย ข้อเสียมีอย่างเดียวครับ มุมกดมันอาจจะกดไม่ค่อยลงครับ ระยะการมองเห็นจะอยู่ที่ 345 ระยะการ spot จะอยู่ที่ 573 การพังขณะจอดอยู่นิ่งๆจะอยู่ที่ 26.73% การพังขณะเคลื่อนที่จะอยู่ที่ 16.04% ก็โอเคครับมาตรฐาน TD การพัง ข้อควรระวังคันนี้ก็คือเกราะมันบางมากเลยนะครับ แต่มันแลกมาด้วยกับความพลิ้วกับการหมุนป้อมได้180 องศาครับ กับการยิงที่ค่อนข้างไวนะครับ 6.8 ยิง damage 200 ฝ่าถือว่าไวเลยครับใน tier 6อ่ะแล้วก็ต้องระวังเรื่องมุมกดนะครับ มันกดไม่ค่อยลง แต่ถ้าใครเล่นเซียนๆนะครับ สามารถเอาไปทำเป็นรถกลางที่บางมากๆ วิ่งตามเพื่อนช่วยเพื่อนยิงได้เลยนะครับถ้าเราเล่นเซียนๆนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าใครเซียนก็เล่นได้ครับแต่ต้องคำนวณให้ดีนะครับ ว่าแนวหน้าเรารับ damage อยู่แนวหน้าเราชนไหวนะครับ เพราะเราต้องอยู่แถว2แถว3นู่นแหละครับ มาดูกันที่ skill พลขับและของ support ที่ผมใช้กันครับ skill พลขับและของ support ที่ผมใช้ครับ มาดูที่ของ support ชิ้นแรก เป้าหุบไวครับ ชิ้นแรกผมจะใส่เป็นเป้าหุบไว ชิ้นที่ 2 จะเป็นเพิ่มความสามารถของพลขับครับ ส่วนชิ้นที่ 3 ก็แน่นอนครับเป็นรถโหลดครับ ซึ่งใครจะใส่ตามก็ได้นะครับ ส่วนกระสุนผมจะไว้แค่ AP กับ APCR ครับ ซึ่งผมเล่นลูก HE ไม่เป็นอย่างที่เคยบอกไว้ในหลาย ๆ คลิปนะครับ มันยิงยาก ส่วนของซ่อมรอบนี้ผมเปลี่ยนเป็นของซ่อมขั้น 2 ครับ ซึ่งของซ่อมขั้น 2 เนี่ย มันจะดีกว่าขั้นแรกก็คือมันกดทีเดียวมันซ่อมทั้งหมดครับ ปฐมพยาบาลก็เหมือนกันกดทีเดียวก็รักษาทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้การพลเป้าพลเล็งกดทีเดียวรักษาหมดครับ ถ้ามันเจ็บพร้อมกันนะ ในกรณีถ้ามันเจ็บพร้อมกันแต่ถ้ามันไม่ได้เจ็บพร้อมกันก็รักษาเหมือนขั้นแรกเหมือนกันครับ แต่มันจะดีกว่าก็ตรงที่ว่าไอ้ขั้น2เนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดนลูก HE ยิงเข้ามาแล้วมันเจ็บหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะครับหรือพังหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเนี่ยมันกดทีเดียวแล้วหายเลยครับ ส่วนถังดับเพลิงขั้น2มันก็ดับให้อัตโนมัติครับ มันจะแตกต่างจากขั้น 3 ก็ตรงที่ว่าขั้น 3 มันจะมีพวก buff ครับ อย่างถังดับเพลิงขั้น3เนี่ยนอกจากดับให้อัตโนมัติแล้วอ่ะมันจะ buff ลดโอกาสติดไฟครับอีก 10%ซึ่งการทำงานมันคล้ายกันครับ มันต่างกันแค่ buff ครับระหว่างขั้น 2 ขั้น 3 แต่ราคามันก็ห่างกันอยู่นะครับ ระหว่าง 6,000 กว่ากับ 10,000 นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มเปลี่ยนมาใช้ขั้น 2 แล้วพอเริ่มมีตังค์ขึ้นมาหน่อยครับ แต่พอจนอีกก็กลับไปใช้ขั้นแรกครับ skill พลขับของผู้การนะครับ skill 1กับ skill 2นี่เหมือนกันครับ เพิ่มความสามารถของพลขับทั้งคู่ครับ ส่วน skill ของพลขับเนี่ย skill แรกเพิ่มอัตราการเลี้ยวครับ skill ที่ 2 เพิ่มความสามารถของพลขับครับ skill ของพลเป้า skill แรกเพิ่มการพรางตัวครับ skill ที่ 2 ปรับความแม่นยำหลังจากยิงครับ ต่อไปมาดูกันที่พลโหลดครับ พลโหลด skill แรกเพิ่มความสามารถของพลขับครับ skill ที่ 2 เพิ่มความไวของลูกกระสุนครับ พลโหลดคนที่ 2 เพิ่มความสามารถของพลขับเหมือนกันครับ ซึ่งพลโหลดคนที่ 2 ผม skill แรกยังไม่เต็มเลยนะครับ เลยยังไม่ได้ขึ้น skill ที่ 2 ครับ แต่ skill ที่ 2 ก็น่าจะมาคล้ายๆกันครับ ต่อไปไปดู replay การเล่นได้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่ในแผนที่นอร์มังดีนะครับ ทีมเรามี TD 1 Heavy Tank 4 Medium Tank 9 และ Light Tank 1 ครับ Su 100P นะครับมันเป็นรถทองครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้กด item boost เงินไปด้วย เพราะฉะนั้นมันเหมาะสำหรับการฟาร์มเงินมากครับสำหรับคันนี้ ยิ่งโดยเฉพาะด่านสั้นๆแบบนอร์มังดีด้วยนะครับ สบายเลยครับสำหรับ TD เพราะมันเล่นแค่เนินเดียวครับ แล้วมันก็เห็นเกือบทั้งหมดอะของอีกฝั่งหนึ่งอะ15 คันอย่างน้อยเราต้องเห็นแล้ว7-8 คันอะ เพราะฉะนั้นก็ไปดูได้ครับ ผมเล่นส่วนใหญ่ผมจะเล่นเนินนี้ครับ ถ้าใครจะมาเล่นเนินนี้ตามก็ได้นะครับ เหมาะมากครับเนินเนี้ยเล่นสบายดีครับ ไม่ต้องบุกอะไรมากมายด้วยครับ แผนที่มันสั้น เดี๋ยวเราไปทางขวากันครับ แต่คันนี้มุมกดไม่ค่อยดีนะครับ แต่เนินเนี้ยพอเล่นได้อยู่ครับ ถ้าเป็นเนินอื่นอาจจะเล่นไม่ได้ครับสำหรับซู100P นะครับ เนินนี้แหละครับที่ผมมักจะเล่นประจำถ้าสุ่มได้แผนที่นอร์มังดีนะครับ เพราะมันจะเห็นทั้งพวกขึ้นเนิน พวกวิ่งมาทางซ้าย และมีโอกาสเห็น TD อีกฝั่งหนึ่งครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแคมป์อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเกิดโดน light tank เรา spot นะเนี่ยพอ light tank เราจะขึ้นไป spot บนเนินน้อยนั่นไงครับ ถ้าเราเห็นปุ๊บเราก็มีโอกาสยิงได้อยู่ครับเพราะมันก็มีช่องยิงข้ามฝั่งไว้อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดีอยู่ครับเป็นมุมที่ดี แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าติดตาก็อาจจะโดนกระหน่ำมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นยิงเสร็จต้องถอยลงเนินให้ไวครับ แต่เราเห็นแล้ว1คันซัดไปก่อนครับ MXGC โดนเราไป200กว่า damage ครับ นัดแรกไม่พลาดเป้าครับ ขึ้นมาปุ๊บน่าจะตายเลยครับ เรียบร้อยครับ เราเก็บเป็น kill แรกไป400กว่า damage ครับ เห็นไหมครับดาบมันสั้นพอขึ้นปุ๊บน่าติดตานะโดนกระหน่ำยิงแน่นอนครับ แม่แต่อีกคันจอดดีครับบังหลัง MXGC พอดีครับ เดี๋ยวเราไปยิงตัวทางซ้ายก่อนครับ ที่วิ่งมาอยู่ข้างล่าง ไม่หาเป้าเขียวครับ แม่ไม่มีเป้าเขียวสักทีครับ ลองดูเป้าอื่นดูก่อนครับ เอาให้ชัวร์ เราเจอแล้วครับ ลองจิ้มไปดูครับ เรียบร้อยครับสำหรับ K91 โดนเราไป295 damage ครับ เราหาเป้าเขียวอยู่ตั้งนานครับ รถเตารีดนี่เองครับ K91 รถเหมือนเตารีดเลยครับซัดไปอีกหนึ่งนัดเรียบร้อยครับ เก็บ kill ที่2ไปเป็น941 damage กับ193 assist ครับ นัดต่อไปครับยังไงดีเรียบร้อยครับเกาะครับยิงไม่เข้าครับ แม่บางทีมันก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันครับถึงขนาดเป้าเขียวๆก็เถอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจครับ มุมกดเราก็ไม่ค่อยดีครับ เห็นไหมครับหน้ารถเราเลยออกมาจากคุ้มเยอะมากเลยครับถือว่าอันตรายนะ โดยปกตินัดนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกันครับ ถ้าติดตามมันนี่เราอาจจะหายได้เลยนะครับเพราะเราบางเหมือนกระดาษเลยครับ นัดต่อไปต้องเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ เข้าไปเต็มๆครับสำหรับ T29 ครับ นี่หาจุดเขียวต้องยิงป้อมเท่านั้นครับแต่ติดหินครับจังหวะรถเขาถอยเข้าไป ถ้าเราเปิดแบบว่าล็อกอัตโนมัติไว้ครับ แล้วถ้ารถมันขยับอะเป้ามันจะขยับตามครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าว่ารถอีกฝั่งอะถอยเข้าหินจังหวะแบบฉุกละหุกหรือจังหวะเรายิงเขาเนี่ย รับรองติดหินแน่นอนครับ แต่ข้างบนนี่ยังไงดีครับ เรียบร้อยครับ เก็บเป็น kill ที่3ไปสำหรับ MXGC เราเก็บไป2คันแล้วนะครับ MXGC ลงออกไปบู๊เลยครับ ของใหม่มันต้องลองครับ replay การเล่นเกมนี้ผมเพิ่งได้คันนี้มาเป็นเกมแรกเลยมั้งครับเนี่ยเกมแรกที่ผมเล่นเลยครับ replay เกมนี้ที่เอามาให้ดูครับ เพราะฉะนั้นก็บุกไปเลยแล้วกันครับ ของใหม่มันต้องลองจริงๆครับ เราก็ห้าวซะด้วยครับ เห็นเรียบร้อยครับซัดไป1นัดสำหรับ T29 ครับ แม่พันกว่า damage แล้วครับกับ3 kill นะครับมันเล่นง่ายคันนี้ครับมันผิวมันยิงไว แต่วันนี้ข้อเสียครับมุมกด T29 หัวบินไปเลยครับ เรียบร้อยครับส่ง T29 กลับหน้าลงรถแบบหัวบินไปด้วยครับ แม่เป็น kill ที่4ของเราครับ 2,000 กว่า damage แล้วเรียบร้อยครับซัดไปอีก1นัดเป็น kill ที่5ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงครับถึงเราจะได้5 kill แล้วแต่มุมกดเราไม่ดีครับเห็นไหมเราต้องขยับรถเข้าไปลึกมากเลยครับเพื่อยิงตัวที่ต่ำฝ่า300 กว่า damage ครับสำหรับ IS2 โดนเราไปหนึ่งนัดครับ เราต้องขยับรถไปเยอะครับมุมกดเราไม่ดีแล้วซัดไปอีกหนึ่งนัดครับสำหรับ IS2 300 กว่า damage เหมือนกันครับ มันยิงยังไงเข้า 300 กว่า damage ครับทั้งที่ damage จริงๆไม่ถึงนะครับ เรียบร้อยครับ เก็บเป็น kill ที่ 6 ครับ ไล่ล่าอย่างต่อเนื่องครับ ข้างหน้ามี T49 track ขาดอยู่หนึ่งคันครับ เราโหลดใกล้เสร็จแล้วลองจิ้มไปสักหนึ่งนัดครับ จิ้มไปเข้าเรียบร้อยครับ 300 กว่า damage อีกแล้วครับสำหรับ T49 งงมากครับมันยิงไป 300 กว่า damage ได้ไงเรียบร้อยครับ7 kill 3,000 กว่า damage ครับ มันยิงเข้า 300 กว่า damage ได้ไงครับทั้งๆที่ว่ามันไม่ถึงนะมัน 200 กว่า 280 กว่าครับ ที่ว่าดูค่า status สถานะ แต่ว่าพอยิงจริงก็มีโอกาสถึงอยู่ครับนี่ผมยิง 300 กว่า damage 2-3นัดแล้วเนี่ยครับ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็น 300 กว่าครับ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆครับไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมมันถึงเป็น 300 เพราะผมไม่ได้ใส่ skill เพิ่ม damage ของกระสุนประเภท AP APCR มาด้วยครับ ก็เลยยังงงๆอยู่ทำไมเป็น 300 กว่าครับ เรียบร้อยครับเห็นพวกเดียวกันครับซัดไปอีกหนึ่งนัดครับ เราจะเก็บ kill ที่ 8 ได้ไหม สู่100 P เหมือนกันครับ เรียบร้อยครับ เก็บเป็น kill ที่ 8 ไปครับ 3,974 damage กับ 8 kill 249 assist ครับ แม่เกมนี้เราเก็บไป 8 kill แล้วนะครับ วิ่งลุยอย่างต่อเนื่องครับ เกมแรกก็บู๊ไปเลยครับ ผมไม่ชำนาญรถคันนี้ด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเกมแรกที่ผมเปิดกล่องได้ปุ๊บก็เล่นปั๊บเลยครับ ใส่ของ support ใส่ skill พลขับปุ๊บก็เล่นเลย แต่รถมันเล่นง่ายครับต้องระวังเรื่องความบางของมันนิดนึง เราเห็นหลังไวๆก็ซัดไปสิครับสำหรับแพนเทอร์ครับ แม่สวนเรามาด้วยครับ200 กว่า damage บอกแล้วครับสวนมาไม่มีกระเด้งครับเข้าทุกนัดเราซัดไปอีกหนึ่งนัดติดไฟไหม้ครับสำหรับแพนเทอร์เรามี kill ที่ 9 แน่นอนครับเรียบร้อยครับเป็น kill ที่ 9 4,766 damage ครับต้องขออภัยครับ assist ผมแค่ 240 ครับไม่ใช่ 249 แต่ข้างหน้ายังมีอีก 2 คันครับเราก็ไปไล่ล่ากันต่อครับ ข้างหน้ามี STG 1 คันครับแล้ววิ่งแหลมออกมาวันนี้ตูดขันให้เราวันนี้ก็สวยสิครับ 200 กว่า damage 300 ครับ 200 300 เมื่อกี้ครับมองไม่ทันครับ โอ้โหทำไมมันยิง 300ผมไม่เข้าใจครับเรียบร้อยครับเก็บเป็น kill ที่ 10 ไปครับเกมนี้เราเก็บไป 10 kill 5,000 กว่า damage ครับจะมี kill ที่ 11 ไหมเรียบร้อยครับซัดไปอีกหนึ่งนัดสำหรับ T29 ครับ กำลังรอโหลดอยู่ครับรอโหลดอยู่รอโหลดอยู่ ซัดไปนัดนี้ไม่เข้าครับ แม่โหลดใกล้เสร็จแล้วครับโหลดใกล้เสร็จแล้ว ต้องจึกจักกันสักหน่อยครับ ซัดไปอีกหนึ่งนัดครับสำหรับ T69 ไม่ใช่29ครับต้องขออภัยอีกแล้วครับ แม่ติดจริงๆครับ29 69ซัดไปอีกหนึ่งนัดครับ200กว่า damage ครับ แม่แล้วมันมีซ้ำกันไปซ้ำกันมาอยู่ครับระหว่าง T ตัวเลขนะครับเรียบร้อยเก็บเป็น 11 kill 6,000 กว่า damage ครับ200 กว่า assist ครับ แม่เกมนี้บู๊ได้มันจริงๆครับคันนี้เล่นง่ายครับจะต้องระวังเรื่องเกราะบางกับมุมกดนิดหนึ่งครับที่ว่าต้องระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับคันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดติดตามมาตอนนี้ช่องเรา100 sub แล้วครับและต่อไปเราจะมุ่งไปถึง1,000 sub ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ